สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ
แรงบันดาลใจที่ทำให้เราก็เข้าถึง
ชมสวนงาม
ความเป็นมนุษย์ที่แท้ไม่เป็นแค่เหยื่อของอารมณ์ด้วย เมื่อเรากราบครั้งที่สองเนี่ยเราระลึกถึงพระธรรมก็คือธรรมชาติเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะมีได้อย่างไรศาสนาพุทธไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญไม่มีพรหมลิขิตพุทธไม่เป็นพรหม ไม่มีพรหมลิขิตแต่อะไรลิขิต กฎของธรรมชาติ พอเข้าใจไหมคะคุณทำอย่างไรคุณได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นในกฎของธรรมชาติเนี่ยหรือกฎแห่งกรรมเนี่ยมันซื่อสัตย์เสมอเลยไม่มีใครกบฏได้จะรวยจะจนจะมีการศึกษาหรือไม่มีการศึกษาไม่มีใครพ้นกฎของธรรมชาติ ให้คุณมีเงินหมื่นล้านคุณก็ใช้เงินซื้อสิ่งที่คุณจะหนีกฎของธรรมชาติไม่ได้ อันนั้นเป็นเรื่องที่สอง เรื่องที่สามเนี่ยครั้งที่สามที่เรากราบเนี่ยเราก็ถูกสอนว่าให้ระลึกถึง สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พอพูดถึงสงฆ์สาวกสาวิกาของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย สงฆ์เนี่ยคือ สังฆะคือหมู่หรือกลุ่มของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบซึ่งเดี๋ยวสวดมนต์จะเห็นว่าสุปฏิปันโนเป็นอย่างไร แล้วเวลาที่เราพูดถึงสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเราไม่ได้หมายถึงภิกษุสงฆ์ แต่เราหมายถึง อริยสงฆ์ซึ่ง ก็มีตั้งแต่ นักบวชผู้หญิงนักบวชผู้ชายอุบาสกอุบาสิกา นึกถึงภาพออกไหมคะ มันหมายถึงเราด้วยนะ เราเป็นอุบาสกอุบาสิกา เวลาที่เราพบว่าเราปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติสมควรปฏิบัติถูกต้องโดยธรรมเนี่ยเราคือหนึ่งในสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตั้งแต่อริยบุคคลขึ้นไปตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปอันนั้นก็ว่ากัน เพราะว่าโสดาบันเนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่ได้เหลือวิสัยของอุบาสกอุบาสิกา แม่จึงอยากจะบอกว่าเรากราบพระรัตนตรัยเนี่ยเราเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยในส่วนของอะไรคะ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านี่พอเข้าใจไหม กราบหัวใจตัวเองได้ปะ เพราะเวลากราบพระเนี่ยมันหมายถึงเราเนี่ย เป็นหนึ่ง ที่จะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าการเกิดคราวนี้เป็นการเกิดที่ไม่เกิดอีกแห่งทุกข์ได้ถ้าฝึกฝนอย่างมีสติปัญญาที่รู้เท่าทันกายรู้เท่าทันใจ มีชีวิตที่ประกอบไปด้วยกายใจรู้ทันกายทันใจเมื่อไหร่ here and now ที่นี่และเดี๋ยวนี้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะบอกเลยว่าแล้วในทุกอิริยาบถกายเคลื่อนไหวใจ รู้ตื่นและเบิกบานแปลว่าอะไรแล้วจากนี้ไปจะไม่มีคำว่าไม่มีเวลาปฏิบัติเพราะตลอดเวลาคือการปฏิบัติที่รู้ทันกายทันใจ พอมีแรงบันดาลใจที่จะอยู่ต่อไปด้วยความเข้าใจในอีกสัก 2-3 วันนี้ไหมคะ แม่ไม่ดูถูกนะ แต่แม่คิดว่าแม่สอนเลย เพื่อแล้ววันนี้เนี่ยตั้งใจไม่ไปไหนเลยเพื่อจะดูพวกเธอเดินเข้าเดินออกแม่ก็มีความรู้สึก อย่างหนึ่งว่าเรามีเพื่อนมาปฏิบัติมากหน้าตาก็อ่อนๆทั้งนั้นก็น่าเอ็นดู น่าเชียร์พูดจริง อยู่เพื่อเชียร์ ให้เห็นว่า เราพ้นทุกข์ได้นะ อย่าลืมนะว่าเราเนี่ยพ้นทุกข์ได้ไม่ใช่เราเกิดมาเป็นมนุษย์หาเงิน เราเกิดมาเพื่อมีอิสรภาพได้ เงินก็เป็นเรื่องที่ต้องหาแต่ว่าเงินไม่ได้มีอิทธิพลเหนือ ชีวิตของเราอะ พอเข้าใจใช่ไหมคะทีนี้มาสอนเรื่องกายกายลมกับกายเนื้อ แม่จะลองให้ดูนะคะ เวลาที่เราตั้งกระดูกสันหลังตรงลมหายใจจะอ่อนโยนกายลมคือลมหายใจเริ่มอ่อนโยนพอคุณแม่บอกว่าอัญชลีหายใจเข้าอย่างอ่อนโยนพอวันธนาผ่อนลมหายใจออกแล้วออกให้หมดในท่าอภิวาท ลุกขึ้นพร้อมกับลมหายใจเข้าที่อ่อนโยนแล้วคืนลมหายใจออกอย่างผ่อนคลาย ขณะที่กายเคลื่อนไหวมีลมหายใจเป็นกาวที่เชื่อมกายเคลื่อนไหวใจตั้งมั่นครั้งที่หนึ่งอย่าลืมระลึกถึง บุรุษหนึ่งที่พ้นทุกข์ได้ด้วยการฝึกฝน เข้าใจไหม เนี่ยคราวเนี้ยใครทำใครได้อยู่ตรงนี้เลยล่ะ ลมหายใจจะเป็นตัวเชื่อมให้กายที่เคลื่อนไหวในท่าอัญชลีวันธนาอภิวาทเนี่ยมันมี ลมหายใจแห่งสติที่กายเคลื่อนไหวแต่ใจเข้าถึง สิ่งที่เป็นพุทธะคือรู้ตื่นและเบิกบานในการกราบทั้งสามครั้งซึ่งเราเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย ตรงส่วนไหนเราเข้าใจเลยเข้าใจไหมลูกอ่ะลองดู ไม่ต้องเกรงนะสบายๆแล้วก็ไม่บังคับเลยนะลมหายใจบังคับเมื่อไหร่อึดอัดเมื่อนั้นลมหายใจเป็นธาตุลมที่เบามากเพราะฉะนั้นอะไรที่เบาเนี่ยพอถูกบล็อกเนี่ยมันจะตึงตัวเข้าใจนะพอแม่บอกอ้าวระวังเพราะเธอก็ อย่างเงี้ยเธอบังคับแล้วมันไม่เป็นธรรมชาติ อ่อนโยนสั้นก็อ่อนโยนยาวก็อ่อนโยน เบาอย่างอ่อนโยนพอเข้าใจไหมคะ ลองดูก่อนนะ อัญชลี วันธนา อภิวาท เราจะจบลงด้วยท่า วันธนานะคะ อ่ะคราวนี้เชิญนั่งตามสบาย สบายยังไงก็นั่ง นั่งให้สบายขัดสมาธิก็ได้ โดยหลักการของกระดูกสันหลังเนี่ย ถ้ามันงอแล้วลมหายใจจะอึดอัด แล้วก็เราไม่ควรจะนั่งให้กระดูกสันหลังงอฉะนั้นนั่งพับเพียบเนี่ยกระดูกสันหลังจะงอเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะคด เนี่ยแล้วเราก็เนี่ยพยายามเนี้ยมันไม่ถูกขัดสมาธิเลยลูก ให้รู้สึกสบายเลย ใครจะลองดูขัดสมาธิในท่าดอกบัวก็เอาเท้าขึ้นมาทับซ้อนกันชั้นที่หนึ่งอย่างนี้เรียกว่าท่าดอกบัวกระดูกสันหลังก็จะตรงในระดับหนึ่ง กระดูกคออย่างงอเพราะว่าเส้นประสาทมันล้ออยู่ที่กระดูกคอนี้ถ้านั่งกระดูกคอไม่ดีเนี่ยจะเป็นไมเกรนบางทีเราใส่แว่นเพราะเส้นประสาทเรามันไม่ได้ ถูก ให้มันโฟลว์นะ ถ้าใครอยากที่จะนั่งให้แบบ มันเบากว่านี้แต่อาจจะต้องฝึกหน่อยในท่าขัดสมาธิเพชรก็เอาเท้าข้างหนึ่ง ขึ้นมาวางไว้บนหน้าขาข้างหนึ่งก่อนอ่ะลองดู นี่สอนท่านั่งเลยนะคะและเอาเท้าอีกข้างหนึ่งขึ้นมาไว้บนหน้าขาอีกข้างหนึ่งถ้าอย่างเงี้ยจะเบาขึ้น แต่ทีนี้พวกเราไม่ค่อยได้ฝึกใช่ไหมแต่ให้รู้ก่อนว่าค่อยๆลองไปลูกอย่างเงี้ยตัวจะเบาเลยและเนี่ยเป็นท่าที่ดีที่สุด ขัดสมาธิเพชรมันจะเบาที่สุดนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีอีตรงเนี้ยยืดหรือไม่ยืดอันนี้ก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเอาท่าดอกบัวเอาเท้าข้างเดียวขึ้น อันนี้แม่ทำให้เห็นว่ามันมีท่าที่มันทำให้กายมันมี พูดจริงๆก็คือถ้าจัดการกายให้ดีเนี่ยกายเบาใจเบามันก็ง่ายขึ้นแต่บางคนเนี่ยไปติดอยู่ว่าโอ้ถ้าดีที่สุดคือถ้าขัดสมาธิเพชรก็อยากทำสิ่งที่ดีที่สุดซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่หลักเกณฑ์ที่แม่สอน แต่ให้รู้ว่าถ้าเราค่อยๆฝึกไปจนกระทั่งเราสามารถที่จะยืดไอ้กล้ามเนื้อตรงขาเนี่ยให้มันมาซ้อนกันได้เหมือนอย่างเงี้ยเอาข้างนี้มาไว้ตรงนี้เอาข้างนี้ขึ้นมาไว้ตรงนี้ได้มันจะช่วยให้เราเนี่ยมั่นคงขึ้น ถ้ามันไม่ได้ก็เอาแค่ข้างเดียวมาหรือถ้าใครที่อ้วนมากๆแต่ก็ไม่เห็นเลยนะไม่เห็นคนอ้วนเลยนะ หรือมันซ่อนลูก ก็เรียงได้ลูก เรียงอย่างนี้เลยคือหมายความว่าไม่ต้องเอาขึ้นมาเลยทั้ง1 2ก็เรียงมันอย่างเงี้ยเอาที่1ไว้ข้างในที่2ไว้ข้างนอกอย่างนี้ก็ได้สำหรับคนอ้วนมากนะ ได้ท่านั่งแล้ว คราวนี้ก็เริ่มต้นเรื่องกายก่อนเอาง่ายๆก่อนหัวคิ้วต้องไม่ขมวด วันนี้แม่เห็นทุกคนยังอยู่กับโทรศัพท์ยังมีสมุดโน้ตยังงานยังค้างอยู่ ก็เหมือนแม่แหละวันนี้แม่กลับจากที่ประชุม ตัดสินเรื่องแบบของสสส.ซึ่งจะต้องสร้างอาคารแม่ก็ พยายามรีบกันอย่างเร็วที่สุดเลยที่จะกลับมาที่นี่เพื่อที่จะมาทำบ้านให้มันพร้อมที่สุดโดยเฉพาะห่วงมากเลยคือผู้ชายไม่มีที่นอน แล้วแม่ก็มองเห็นตอนเช้าก่อนไปแล้วว่ามันยากมากที่จะทำให้เขาเสร็จเองโดยตัวเขาเราต้องมาให้กำลังใจ ฉะนั้นเนี่ยต้องขอบคุณคุณผู้ชายที่ไปช่วยกวาดเลยนะคะ เนื่องจากว่าการสมัครคราวนี้เนี่ย320เท่าที่แม่ได้รับรายงานนะเมื่อคืนนี้320ทุกหลัง และ ศาลาโล่งๆทางฝั่งในต้องเป็นที่ของผู้หญิงหมดเลย แม่ก็ มุงหลังคาไม่ทัน เพราะว่ามันมีตัวแปรหลายเรื่องที่มันทำไม่ทันตามที่มันเป็นเวลาที่กำหนดก็อาศัยว่า กลางคืนนอนข้างบนกลางวันอยู่ข้างล่าง แต่ถึงกระนั้นเนี่ย แทบจะเรียกว่าฝักบัวสุดท้ายที่เขาติดเนี่ยล่าสุดเลยที่มันมีชำรุดอยู่เมื่อกี้เนี่ยเขายังต้องมาใส่อยู่เลยเพื่อให้ห้องน้ำเสร็จแล้วแม่ก็ เข้ามาในขณะที่มันจะยังเสร็จไม่เสร็จแม่ก็ใช้วิธีการคือหาเพื่อนร่วมงาน ในขณะนั้นเนี่ยถามว่าแม่มีปัญหาไหม การทำงานมีปัญหาไหม จะเรียกว่าปัญหาก็ไม่ใช่แต่ก็คือมันไม่เสร็จน่ะ มันจะเป็นอุปสรรคก็ได้ ถ้าเผื่อเราทำตรงนั้นไม่เสร็จกับขบวนการที่จะมีสุภาพบุรุษมา20คน แม่ก็คิดว่า มันเป็นโจทย์แม่ไม่คิดว่ามันเป็นปัญหา มันเป็นโจทย์ เราจะต้องทำโจทย์อันเนี้ยอย่างไม่ขุ่นมัว แล้วถ้าเราไม่ขุ่นมัวเป็นทุนของชีวิตเนี่ยอะไรก็แก้ได้ ถ้าใจมันไม่ขุ่นมัวนะมันก็จะหาทีมได้มันก็จะบอกให้เข้าใจได้มันก็จะหาจริงๆแล้วก็คือ คนที่อยู่กับเราที่อยู่ข้างหน้านั่นแหละก็คือเพื่อนร่วมทุกข์ของเราที่จะช่วยกัน และแม่ก็พบว่า ธรรมะศักดิ์สิทธิ์ ในชั่วโมงสุดท้าย ที่แม่ก็ประกาศเลยว่านะถึงจะเป็นที่ผู้ชายผู้หญิงก็ช่วยได้แล้วแม่ก็หยิบไมโครโฟนขึ้นมาใครว่างอยู่มาหาแม่เลยแม่ต้องการทีมแล้วก็พูดจริงๆนะ ช่างที่ทำงานกับแม่มาตลอดทั้งเดือนเนี่ยก็แทบจะไม่ได้พักเลยเขาก็ได้กลับบ้านไปหาลูกเมียเขาได้เร็วอีก1 ชั่วโมงเพราะพวกเรา ได้เข้าไปช่วยเขา ไม่ใช่เราคิดว่าเราจ้างเขาแล้วเขาต้องทำให้เสร็จแล้วถ้าเราข่มขู่เขาว่าข้อตกลงเป็นอย่างนี้ต้องเสร็จอย่างนี้แล้วไม่เสร็จจะปรับมันจะกลายเป็นเรื่องที่วุ่นวายและไอ้ที่มันไม่ควรจะเป็นปัญหามันก็จะเป็นปัญหาทันที เราต้องบอกก่อนว่าเอมของชีวิตของเราคืออะไร เวลาเราทำงานทุกชนิดเนี่ย จิตต้องอยู่ในงาน ทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัว ไม่มีงานไหน ที่ไม่ต้องแก้ไขหรอก แต่ว่าจะมีคนอีก จำนวนหนึ่งที่เขาฝึกแก้ไข อย่างมีความเข้าใจในสิ่งที่ต้องแก้ไขแล้วไม่ขุ่นมัว และแม่หวังว่า เธอจะเข้าใจเรื่องนี้ใน 2-3 วันนี้ เพื่อชีวิตที่เหลือของเธอ จะได้เรียนรู้กับสิ่งที่มันไม่เป็นอย่างที่ใจเธออยากให้เป็นแต่เธอไม่เป็นทุกข์ เพราะเมื่อกี้แม่ทำงานแม่ไม่ทุกข์เลยกายนะก็ว่าไปหาคนช่วย จริงๆแล้วเนี่ยแม่ต้องขอบคุณทีมงานทั้งหมดของเสถียรธรรมสถานเลยและทันทีที่แม่ขอร้องว่าพวกเราเนี่ยจงทำให้เขาเนี่ยได้รู้สึกว่า เขา เป็นมดงานเล็กๆที่มันมีคนเคารพในความเป็นกลไกเล็กๆที่จะทำให้เราสามารถต้อนรับคน300คนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักการเนี่ยเราไม่ควรจะรับคนมากเท่านี้ แต่สำหรับแม่แล้วในกรณีชีวิตผ่องใสที่ใครๆปรารถนาเนี่ยเราจะคุยกันในบ้านเลยว่าปีใหม่เนี่ยคนอยากทำอะไรให้กับชีวิตของตัวเองและจะเป็นครั้งเดียวในตลอดปีที่จะมีคนมากที่สุด มากกว่าวันวิสาขะอีกนะลูก วันวิสาขะเนี่ยนึกถึงพระพุทธเจ้าคนไม่ค่อยมากันหรอก แต่ถ้าปีใหม่ทุกคนอยากให้ของขวัญตัวเองแล้วดูสิหน้าละอ่อนทั้งนั้นเลย เป็นคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลย แม่ชีที่อยู่ทั้งนี้บอกว่ามีคุณแม่บางคนบอกโอ้โหดีใจมากเลยที่ลูกอยากจะมา แล้วแม่ก็เดิน ทำงานอยู่ก็มี ผู้ที่เป็นแม่คนหนึ่งมาขอบคุณว่าดีใจจริงๆที่ลูกมาแล้วลูกตัดสินใจที่จะมาเอง แม่ก็บอกว่าคุณกลับไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงเขานะเพราะว่าที่นี่ปลอดภัย คือแม่มาส่งก็คงห่วงเรื่องความปลอดภัย แต่แม่รู้สึกอย่างหนึ่งว่าใน320คนเนี่ยเป็นคนที่มีความตั้งใจที่อยากเริ่มต้นอะไรกับชีวิตของตัวเองก็ลองดูว่าเราจะทำความเข้าใจได้ไหมเช่น เราจะมีความสุขได้ไหมจากการ สุขง่ายเพราะใช้น้อย มันอยู่ที่ว่าแม่จะปฐมนิเทศให้พวกเราเข้าใจได้ไหมว่าเราก็มีที่นอนเท่านี้ผู้ชายก็ต้องนอนในขณะที่มีน้ำค้าง เพราะว่าหลังคาไม่มี แต่ว่า ผู้ชายมีบุญมากเลยได้อยู่เรือนที่มีห้องน้ำใหม่ล่าสุดเพราะเพิ่งเสร็จ อันนี้ก็คิดแบบเชิงบวกนะฮะ แต่ความจริงก็คือ เรากำลังบอกว่า แม้ชีวิตจะไม่มีอะไรเลยก็ไม่ทุกข์ได้นั่นคือการฝึกฝนของเรา สงสัยมันอยากมาต้อนรับ แม่ก็ฟังมันเป็นจังหวะเลยนะ เอาหน้าจริงๆ เวลาอย่างนี้เป็นเวลากลับลังนะ มาช่วยบินไล่ยุง แม่อยากจะให้กำลังใจว่า ถ้ามีศรัทธาต่อการมาอย่างมีปัญญาประคับประคองเนี่ย ศรัทธาที่มีปัญญาเนี่ยจะทำให้เรามีความเพียร ในการที่จะตามดูกายดูใจของเรา การมาปฏิบัติในช่วงชีวิตผ่องใสที่ใครๆปรารถนาเนี่ยเราจะปฏิบัติไปด้วยกันทั้งคณะแม่ชีทั้งพวกเราและเจ้าหน้าที่ทุกคนของเสถียรธรรมสถาน อย่างคนที่มีกิจต่อตัวเองคือ รู้ทันกายรู้ทันใจโดยปัจเจกทุกคนต้องเริ่มต้นที่ตัวเองหมดปัจเจกคือเริ่มต้นที่เรา งานของเราคือรู้ทันกายทันใจเช่นถ้าเราเข้าห้องน้ำแล้วห้องน้ำมันเต็ม เราอยู่ในคิวที่รอห้องน้ำนึกออกไหมฮะ ถ้าเราเห็นว่า กาย ที่มันยืนอยู่เนี่ยมันมีอาการ สมมุตินะมันปวดมาก แล้วเราเห็นใจของเราเนี่ยมันไม่หงุดหงิด มันไม่มีอคติมันไม่เพ่งโทษมันไม่ไปมองว่าทำไมคน1 2 3 4ช้า แต่ถ้าเราไม่หงุดหงิดแล้วเราขอร้องกันว่าโหมันกำลังจะถ่ายหนักเนาะมันอั้นไม่อยู่จริงๆ ขอคิวนี้ก่อนได้ไหม การสื่อสารด้วยสัมมาวาจามันจะทำให้ตรงนั้นเนี่ยมันมีการเกื้อกูลและเป็นความงดงามของสังคม อาศัยคิวในตอนแรกแต่การสื่อสารด้วยความเข้าใจในสิ่งที่เราเห็นทันนั้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยร้องขอให้คนอื่นเข้าใจความทุกข์ทางกายของเราและแม่มั่นใจว่าคนที่มาอยู่ที่เนี่ย ไม่มีใครใจร้าย เราเพียงแต่ สื่อสารกัน ของที่มีน้อย แต่ก็จะเกิดความสุขได้ง่าย แต่ถ้าทุกคนมองด้วยมาตรฐานเดียวกันอย่างนี้ว่าฉันคิวแรกฉันต้องได้ก่อน แล้วเราก็ใช้มาตรฐานของสังคมคือคิวที่หนึ่งต้องได้ก่อนถูกไหมลูก แล้วเราไม่ฟังหัวใจของ เราเลยว่า มันมี ความ ไม่อาจหาญบางอย่างที่เรารู้ว่ามันมีคนที่ทุกข์อยู่ข้างหลังเรา แต่เราอาศัยความไม่รู้ไม่ชี้แล้วเราทำตามคิว เราจะไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเรา อันนี้แม่ให้สังเกตนะไม่ต้องเชื่อแม่นะและอันนี้ไม่ได้พูดเรื่องเข้าห้องน้ำที่นี่นะในทุกๆเรื่องทางสังคมด้วยนะ เช่นถ้าเธอมีคิวแรกที่เธอจะทำอะไรก่อนตักอาหารก่อนแล้วเธอรู้ว่ามีคนที่อ่อนแอกับเธออยู่ข้างหลัง เธอจะเห็นว่าเธอละอายที่เธอจะตักอาหารนั้นมากโดยที่ไม่แคร์คนที่อ่อนแอกว่าข้างหลังจริงไหม เพราะแม่คิดว่าเธอไม่ดิบหรอกถ้าเธอมาถึงตรงนี้ได้แม่ว่าเธอไม่ดิบหรอก เพียงแต่เธอจะยอมรับสิ่งที่เธอเห็นและเธอไม่เป็นหรือเปล่าหรือเธอจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วก็ ดำเนินตามไปในกระแสที่คนบอกว่าถ้าไม่ได้ก็โง่เพราะฉะนั้นถ้าได้ก็เรียกว่าฉลาดเอาไว้ก่อน แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองมีอุปนิสัยตามส่งที่มันเกิด การขาดความมั่นใจในตน เดี๋ยวแม่ถามหน่อยแม่พูดภาษาอย่างนี้เข้าใจไหมเนี่ย อ๋อไม่ต้องด่ามากกว่านี้ก็พอรู้เรื่องนะถ้าไม่เข้าใจแม่จะแรงกว่านี้คือตอนนี้แบบออมชอมก่อน พูดกันจริงๆแม่เชื่อว่า ไม่มีใครที่ไม่รู้ว่าตัวเอง สุขทุกข์อยู่ในใจ ไม่มีใครโกหกตัวเองได้ เพียงแต่ว่าใครจะกล้าหาญพอที่จะ ไม่ ปล่อยให้อำนาจของกิเลสครอบงำ ไปตลอดชีวิต และ พระอริยเจ้าทั้งหลาย ต่อสู้เรื่องนี้ทั้งนั้น ไม่ยอมตกเป็นเหยื่อ เป็นมนุษย์ที่แท้ไม่เป็นแค่เหยื่อ มันก็ขึ้นอยู่ความเข้มแข็ง ของการฝึก ในเวลาที่เราอยู่รวมกัน สั้นๆนี้มีเวลาไม่มาก แม่จึงแนะนำว่าอย่าเอาใจของเราไปดูใคร แต่จงเอาใจดูใจเรา เห็นทันความรู้สึกเห็นทันความสุขความทุกข์ เห็นว่าทุกข์มีไว้ให้เห็นไม่มีไว้ให้เป็น เห็นว่าทุกข์เพราะเกิดจากการปรุงแต่งและนึกคิดอย่างมีอวิชชาเข้าครอบงำซึ่งอันนี้จะสอนต่อไปนะคะอันนี้แม่พูดให้เป็นเหมือน process ของการที่จะต้องทำงานใน 2-3 วันนี้ เนื่องจากว่าเรามีเวลากันตั้งแต่วันนี้คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ คนกลุ่มแรกคือศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคือกลุ่มที่กลับก่อนนายกมือสิ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่ม VIP ส่วนใหญ่ก็จะนอนศาลา เพราะถือว่ากลับก่อน อันนี้เป็นข้อตกลงของที่ทำงานเลยนะคะว่าพวกกลุ่มกลับก่อนเนี่ยนอน2 คืนให้เสียสละหน่อย กลุ่มที่จะอยู่ต่อไปคือจันทร์ อังคารถูกไหมลูก ก็จะถูกจัดเข้าไปอยู่ในที่ที่มีหลังคาแต่ในทุกที่เนี่ยก็แน่นหมดแหละ แต่อันนี้เป็นการตกลงของสังฆะที่พร้อมที่จะ ทำงานได้ ตามความต้องการของคนที่เข้ามานะคะอย่างใน320เนี่ยแม่คิดว่าสัก 30% ไม่มาแต่เราไม่มีเวลาโทรตามเลยอะเพราะงานตอนนี้มันคนเข้าฉะนั้นก็ใช้วิธีการคะเนเอาว่า320เนี่ยมาจริงๆสัก200อ่ะ เท่าไหร่270นี่ตอนนี้ยังมาไม่ถึงเลยนะเนี่ย250เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเห็นที่ที่พอหลวมๆอยู่แต่ตอนเนี้ยแบบลองใส่ให้เต็มก่อนแล้วนี่เป็นมารยาทที่ต้องร้องขอว่านี่จะไปนอนบ้านใครเขาช่วย อย่าทำให้เขาลำบากมากนะนี่เขาเอาของทั้งหมดออกมาปูหมดเลยนะคะ แทบที่จะเรียกว่า ไม่มีของอันไหนที่ไม่ได้ใช้เลย แต่ว่าปีนึงมันมีหนเดียวเราก็พยายามไม่ซื้อมากเพราะว่ามันต้องเก็บของเพราะฉะนั้นเราก็ทุกทีศุกร์เสาร์อาทิตย์มาเนี่ยก็ไม่เกินประมาณสัก130 170 200มันพอได้อยู่เพราะมันเป็น300เนี่ยเราก็ไม่ซื้อของที่จะเอามาเก็บอีกทั้งปีก็เป็นอันว่ารู้แล้วกันว่ารุ่นนี้รุ่น VIP สุกง่ายใช้น้อย
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ